สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานำสื่อมวลชนลงพื้นที่ ประชาสัมพันธ์โครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2563 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานำสื่อมวลชนลงพื้นที่ที่บ้านหนองบัวเงิน ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรี ตามที่กรมประชาสัมพันธ์ได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยาดำเนินการโครงการประชาสัมพันธ์ การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2563 กิจกรรมนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ เพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรี ประจำเขตตรวจราชการที่ 16 จังหวัดพะเยา ได้แก่โครงการก่อสร้าง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายบ้านสันปูเลย หมู่ที่ 8 บ้านหนองบัวเงิน หมู่ที่ 5 ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา โดยมีสื่อมวลชนในพื้นที่ทุกแขนง เข้าร่วมจำนวน 15 คน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับรู้และมีความเข้าใจ ในเรื่องการใช้งบประมาณของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการภูมิภาค ของรองนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 16 และเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนของรัฐบาล จากการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 16 นายกนกศรีวิชัยนันท์นายอำเภอเชียงคำกล่าวว่าอำเภอเชียงคำโดยองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ได้เสนอโครงการดังกล่าว เพื่อของงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายการ เงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นของรองนายกรัฐมนตรี ประจำเขตตรวจราชการที่ 16 จำนวน 3,364,000 บาท เพื่อก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายสันปูเลยหมู่ที่ 8 บ้านหนองบัวเงินหมู่ที่ 5 ตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 1 กิโลเมตร เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้เนื่องจากเป็นถนนที่ประชาชนหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 8 ประชาชนในตำบลอ่างทอง ตลอดจนประชาชนทั่วไป ใช้สัญจรเพราะเป็นทางเชื่อมระหว่างตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำกับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย แต่เนื่องจากถนนสายดังกล่าวได้เสียหาย เป็นหลุมเป็นบ่อ ผิวทางเกิดการชำรุดแตกร้าวทำให้การสัญจรไปมาเป็นไปด้วยความยากลำบาก และอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ นายอนุชากาติบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองได้รับงบประมาณจากรัฐบาลจำนวนกึ่งหนึ่งซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของการขอใช้งบประมาณดังกล่าวส่วนอีกกึ่งหนึ่งใช้งบประมาณจากอบต.เอง โดยถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณจากรัฐบาลความยาว1กิโลเมตรและงบประมาณของอบต.ยาว1กิโลเมตรโครงการนี้ถือเป็นประโยชน์กับทางราชการและประชาชนมากคือเมื่อมีการประมูลงานจากบริษัทเอกชนใช้งบประมาณสร้างจริง1กิโลเมตรเพียง 2.2 ล้านบาทเหลือเงินส่งคืนรัฐบาล1ล้านบาทเศษ จากงบประมาณจำนวน 3,364,000 บาทโดยถนนดังกล่าวประชาชนได้รับประโยชน์ 3,529 คนจำนวน 1,116 ครัวเรือน นายอดุลเสนาพันธ์ตัวแทนชาวบ้านตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลเนื่องจากถนนเส้นนี้มีประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดอุบัติเหตุของเด็กนักเรียนที่เดินทางไปโรงเรียนเรื่องการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรทำให้ลดต้นทุนค่าขนส่งและการเดินทางเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ต่างๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองทีมข่าวอสมทพะเยา รายงาน
ลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับปกติเราจะไหล ตันละที่มันแพง400 500พอมีถนนดีขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการที่ขนส่งก็ถูกลงมานะครับจากตันละ300-400ก็เหลือไล่ตันละ200เนี่ยมันทำให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยได้ผลประโยชน์มากเลยก็เรื่องการขนส่ง และแหมส่วนก็คือเรื่องความปลอดภัยของลูกหลานที่ไปโรงเรียนเพราะว่า สี่หมู่บ้านจะมีโรงเรียนติดเดียวแล้วก็เส้นทางเนี่ยจะเป็นเส้นทางหลักที่ลูกหลานไปโรงเรียนก็คือถนนดีขึ้นเนี่ย ความปลอดภัยก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นผลดีทั้งตัว ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งลูกหลานที่เกิดมาในรุ่นนะครับ